<laughs> happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. รับเลนรับเขาให้เลยวันนี่เนือยเ่อนรับด่วลยด้วยความภาคภูมิใจพระอาบอกว่าขอยกทุกทีที่แก่ที่สุา นที่เอาตัวแรกที่โดมีหอนททครับเพื่อนเจกเขาจัดการให้เลยนะสนอ่ะน่บอมนี่บอมรู้ไหมชิชิมาลูก้าชิชชิ้วแล้วเนี่ย